กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ pp food story นะครับ ที่นี่คือเวียงจันทน์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นร้านปังปิ้งสีหอมนะครับ มีหลายอย่างมากมายเลย ร้านนี้ก็ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมอยากจะนำฝากเป็น guideline เผื่อนะครับ คนไทยนะพ่อค้าแม่ค้าอยากจะทำขายที่เมืองไทยก็ดูเป็น guideline ได้เลยนะว่าเขาขายอะไรบ้างอย่างไรบ้าง ที่สำคัญมีอย่างหนึ่งที่เมืองไทยผมไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับ ตามตลาดนัดทั่วไปนี่ไม่ได้เจอเลยนะครับ ก็คือ ทองม้วนห่อบ้าบิ่นนะครับ แล้วก็ทองม้วนสดหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้นะบอกให้เลยว่าถ้าทำขายที่เมืองไทยนะ น่าจะขายดีมากๆเลยนะครับ เอาทองม้วนเนี่ยนะครับ มาห่อบ้าบิ่นหรือบ้าบิ่นใส่ไปในทองม้วนแล้วมาห่อ แล้วก็ข้างนอกกรอบๆข้างในก็นุ่มๆหนึบหนับหนึบหนับกับ บ้าบิ่นนะเป็นสไตล์แบบไทยๆแต่เอามาประยุกต์ขายที่นี่นะครับ ที่เวียงจันทน์นะครับ ร้านปังปิ้งสีหอมนะครับ เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่านะครับเขาทำกันอย่างไรบ้างนะครับ ช่องทางอาชีพไปด้วยกันนะครับ กับ pp food story ครับผม
อยู่บ้านเมือง ไม่ ต่างต่าง
ยังก็ไม่อยู่เลย
มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนะคะ
แต่เขาจะทำแบบกรอบๆนะฮะ เขาใช้สี่เตาเลยนะ เมื่อก่อนตอนปีที่แล้วผมมาถ่ายคลิปไว้นะเขาใช้แค่สองเตา ตอนนี้เพิ่มมาเป็นสี่เตาแล้วนะทุกคนนี่ ของนั่นขม้วนแบบนั้นเนาะ แล้วก็ทับอีกรอบหนึ่ง ทับทำไมให้มันกรอบใช่ไหม ให้มันอยู่ตัว อ๋อ ไหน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  เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูตรงที่เขาทับเสร็จแล้ว โอ้ยนี่น่ากินมากๆเลย มะพร้าวเห็นแวบๆ มะพร้าวอ่อนเยอะมาก มันติดเนาะ เขาจะไปตัดตรงโน้นเนี่ยนะ ไปตัดครึ่งนะครับทุกคน อันนี้ทำไม่ทันแล้วนะครับทุกคนเนี่ย ไม่มีของ ให้ลูกค้าแล้ว ลูกค้าต้องมาสั่ง เรียกว่าต้องรอกันเลยทีเดียวนะครับ ขายดีมากๆนะ เดี๋ยวน้องเขาจะม้วนแบบนี้ แล้วก็ทับอีกรอบหนึ่ง ทับให้มันอยู่ตัวด้วย และให้มันกรอบขึ้นด้วยนะครับ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้เอาบ้าบิ่นมาใส่นะครับ หยอดแป้งลงไป ทำสลับเตากัน ไม่ได้หยุดอะเร็วมาก อันนี้มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอ่อน แล้วก็เป็นน้ำใบเตย ดูแล้วเพลินจังเลยครับร้านนี้ ร้านก็จะเป็นร้านเบเกอรี่นะครับ มีทั้งขนมปังนะครับ แล้วก็มีเบเกอรี่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ร้านป้ายเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ร้านปังปิ้งสีหอมนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีฮอกไกโดนะครับ ช็อกโกแลตอะไรก็ว่ากันไป ชาไทยนะครับ สังขยาใบเตยเผือกนะ อันนั้นเป็นขนมปังเรียกว่ายัดไส้กันแน่นๆตุมๆกันเลยทีเดียว ไส้ล้นไส้ทะลักนะฮะ ลูกค้าบางทีก็จะมาแบบพึบพับพึบพับก็มาเลย บางคนก็ขับรถไปจอดหน้าร้านแล้วก็ลงมาสั่งนะครับ
กองมีขนม กองเป้าให้ มีแต่กองมีขนม บ่ได้ไปบ่มีเงิน บ่มียุ่ง
รถกลับเข้ามาแล้วนะ ก็จะจอดหน้าร้านแล้วก็ลงมาสั่ง สองคนลุมแล้ว สองคนลุมเลย
มีเคฟบอก เอา เคฟใส่ไข่สองบ้าบินสี่กล่องปังปิ้งสองกล่อง
บ้าบิ่นเอาแบบห่อธรรมดา เอาแบบห่อแป้ง
ปังปิ้งไง
ตัวบ้าบิ่นเขาสั่งมา
โอ้ ห่อตัวนี้ห่ออ่ะ มันแบบของธรรมดา
ผมขอพาทุกคนมาดูขนมปังนะครับ เป็นขนมปังยัดไส้นะครับ เป็นไส้ต่างๆนะไส้ครีมไส้ช็อกโกแลตนะครับ ชาไทยชาเขียวนะครับ ใบเตยเผือกนะครับ ทางร้านนี้เขาจะมาย่างบนเตาไฟอย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นเตาไฟฟ้านะทุกคนไม่มีควัน มารบกวนเลยนะครับ คือเขาย่างให้มีความหอมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวดูต่อไปนะ น้องคนนี้เขาจะเอาอันนี้เป็นเนยเนาะ เนี่ยเป็นเนยนะครับ เดี๋ยวดูหน่อย โอ้ยเนี่ยเป็นเนยนะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะมาทาข้างในที่เขาจะเจาะรูนะครับเพื่อที่จะใส่ไส้ นี่ น้องคนนี้มาจากสวรรณเขตนะฮะ
มีไส้
อันนี้ก็ที่น้องเขาทำเมื่อกี้ที่ว่าเตานะครับ ก็มีไส้แบบนี้เป็นไส้บ้าบิ่นอันนี้นะครับ บ้าบิ่นอยู่ข้างในข้างนอกก็เป็นทองม้วนนะฮะอันนี้ก็เป็นนะครับทองม้วน ทองม้วนสดนะครับ นี่ตัดกันนี้เห็นแบบนี้นะทุกทุกคน
ปังปิ้งอ่ะนะกล่องนึงเอาเกือบสาม
ออเดอร์มารัวๆเลยนะครับ ได้ยินว่าเผือกสามอะไรแปดก็ไม่รู้นะทุกคนนี่
แล้วเหลือนั้นเป็นอีกกล่องนึงไม่เอาถูกกันถูกลูก มีสองภาษาอีกกล่องแม่ใส่ครบเลย กล่องนึงหกอัน
แล้วกรอบๆนี้ไปทำอะไรเนี่ยที่ตัดออกเนี่ย เอาไปเลี้ยงปลาป่ะ เอาไปกิน
มาคนเดียวอ่ะ
มาคนมาคนเดียวก่อนเดี๋ยวตามมาอีก ปกติอยู่ข้างบนใช่ไหม อยู่ตรงนี้แหละเนาะ กลิ่นหอมมากเลยขนมปังคือขนมปังเขาทำสดนะฮะ
อ่ะ
ผมต้องการให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่บอกให้เลยว่า ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่เขาเอามาเจาะรูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาก็ เอาไปใส่นะครับไส้นี่นะ ทาเนย ทาเนยแล้วไม่ย่างต่อเลยใช่ไหม
โดย ทั้งหมด สั่งบ้าบิ่นทั้งหมดสี่กล่อง
นี่ ไม่ได้ทาแล้วเพราะว่าวักเนยใส่เลยนะ ทาเนยตรงนั้นก็ไปยัดไส้แบบอื้อหือน่ากินมากๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเขายัดไส้กันดีกว่านะครับ ว่ามันจุกมันแน่นขนาดไหนครับทุกคน
เดี๋ยว
พิเศษสอง
กล่องหนึ่งเหรอ
อันนี้เป็นไส้ครีมนมสดนะครับ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะฮะ
สี่กล่อง
สีม่วงๆนี่คือไส้เผือก
ปิ้งน้อยกว่า พิเศษสองแผ่น
กล่องละสามสิบห้าพันกีบ ทุกอย่างก็ทำเองหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้เป็นวัตถุดิบต่างๆ เป็นขนมปัง แท่งยาวๆก็มีนะครับ ก้อนสี่เหลี่ยม ปังปิ้งสีหอมนะครับ เห็นน้องก็ตักใส่นี่เป็นอะไรสังขยาใบเตย ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ คลิปหน้านะครับ มีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ผม pp food story นะครับ จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยครับ ทุกท่านนอนหลับฝันดีตื่นมามีตังค์ใช้ทุกคนครับผม